สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกนะครับกับ KIDKUNG Expert Mining Channel นะครับ วันนี้ก็จะเป็น Episode สาม นะครับ ตามที่มีทางฝั่งของแฟน Channel ที่ Request เข้ามาในส่วนของการใช้งานโปรแกรมนะครับ ในส่วนของตัว Ethermine นะครับ Mining หกสิบสี่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องแนะนำกันก่อนว่าจริงๆการขุดเนี่ยมันมีกันอยู่ด้วยกันหลายโปรแกรมนะครับก็เริ่มมาตั้งแต่ตัว NiceHash นะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะเคยใช้กันมาตั้งแต่ยุคเริ่มต้นนะครับ นี่คืออันนี้เดี๋ยวขอเกริ่นก่อนละกันนะครับว่าเดิมทีเนี่ย NiceHash จะเป็นโปรแกรมเริ่มต้นที่ที่ถูกเขียนขึ้นมานะครับ เพื่อให้กับมือใหม่นะครับในการที่จะรัน rig นะครับโดยง่ายนะครับ แต่นี้ผมขอข้ามไปแล้วกันเพราะว่าหลายๆท่านคงจะทราบกันอยู่แล้วนะครับ <coughs> หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมหรืออยากให้ทำคลิปอธิบายเป็นเรื่องของข้อมูลคร่าวๆนะครับ ของเรื่องตัวโปรแกรม mining แต่ละช่วงอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปสั้นๆออกมาแล้วกันนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวจะขอมาแนะนำตัวเรื่องของการใช้งานหลักๆก่อนแล้วกันนะครับ ในการเขียนนะครับ ฟังก์ชันการทำงานให้ตัวโปรแกรมขุดทำงานได้ดีและเร็วที่สุดนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้โปรแกรม Claymore นะครับ โปรแกรม Claymore ตัวนี้เป็นโปรแกรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่ที่ที่ออกมานะครับในการขุด Ethereum นะครับ ซึ่งโปรแกรม Ethereum นะครับ โดยองค์ประกอบของเขานะครับ ตัวล่าสุดเลยเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับ ตัว Dual Ethereum เอ เอ็ม ดี นะครับ จริงๆใช้ได้ทั้ง NVIDIA แล้วก็ เอ เอ็ม ดี นะครับ คือจะมีวิธีการเซตคล้ายๆกันเลย อย่างตัวนี้ผมจะตั้งเอาไว้เป็น เอ เอ็ม ดี นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอตอนนี้คือยังขุดอยู่นะครับ ผมมีการ์ดจอทั้งหมด แปดใบนะครับ มันจะเริ่มนับที่ศูนย์นะครับ มันก็เลยไปจบที่การ์ดจอที่เจ็ดนะครับ แต่จริงๆแล้วคือทั้งหมดมีมีนับที่ศูนย์จนถึงเจ็ดก็คือทั้งหมดแปดใบนะครับ กำลังการขุดก็ตามที่เห็นเลยนะครับ <coughs> ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆในการ set config แล้วกันนะครับ ในการที่จะทำให้โปรแกรมรันได้นะครับ โอเค อันนี้ผมขออนุญาตลบ log ออกไปก่อน เพราะ log นี่จะเป็นตัวไฟล์ history ที่มันถูกเก็บไว้นะครับ ทีนี้นี่คือหน้าต่างตัวโปรแกรมโดยปกติก่อนที่มันจะถูกรันขึ้นมานะครับ หน้าตาจะมีฟังมีไฟล์ทั้งหมดตามนี้นะครับ CUDA สิบ เราก็ข้ามไปไม่มีอะไรก็จะเป็นองค์ประกอบของตัวโปรแกรม Remote Manager เป็นการเป็นโปรแกรมที่ใช้รีโมทเข้ามา แต่ว่าเราจะไม่ใช้นะครับ เพราะว่าเราใช้ AnyDesk ง่ายกว่า เดี๋ยวผมอธิบายฟังนะครับ Config จะเป็นตัว Config ที่ใช้ในการที่จะปรับแต่งตัวโปรแกรม D-Pool E-Pool นี่คือตัว pool ที่เราใช้ขุดนะครับ เป็นลักษณะของการขุดแบบ Dual Pool นะครับ แต่ว่าเราไม่ขุดเราขุด pool เดียวนะครับ <coughs> มันไม่จำเป็นนะครับ ถามว่า Dual Pool คืออะไร มันคือการขุดแบบว่าสอง สองเหรียญพร้อมกันในคราเดียวนะครับ ซึ่งมันจะทำให้กินพลังงานของตัว วัตต์กำลังวัตต์เพิ่มทำให้เราเปลืองไฟเพิ่มขึ้น แล้วก็กำลังขุดเนี่ย อาจจะขุดได้ทั้งสองเหรียญ แต่ว่าการ์ดจอก็จะทำงานหนักนะครับ โอเค ทีนี้ตัวโปรแกรมโปรแกรม restart อะไรเงี้ยก็ไม่ไอโปรแกรม start ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นตัวโปรแกรมเป็นตัว start โปรแกรม แต่ตัวที่โปรแกรมที่ใช้รันจริงๆ คือ Ethermine นะครับ ดี ซี อาร์ Miner หกสิบสี่ ตัวนี้คือตัวใหม่ล่าสุดเลยเป็น หกสิบสี่ บิตในการรันที่จะใช้ขุด Ethereum ของเรานะครับ <coughs> ทีนี้มาดูกันนะครับ โปรแกรมจริงๆ ง่ายนิดเดียวนะครับ จริงๆอย่างที่บอกว่า มาดูกันก่อนเลยนะครับคำสั่งแรกนะครับคือ epool นะครับ epool ตัวนี้ก็คือ pool ที่เราใช้ขุดนะครับ ซึ่ง pool ที่เราใช้ขุดเนี่ยก็คือตัว asia หนึ่ง dot ethermine dot org dot ห้าห้า นะครับ เดี๋ยวผมจะแอบเปิดให้ดูนะครับอีกทีหนึ่งถามว่า pool คืออะไร pool คือ pool ที่ใช้ในการขุดนะครับ เพื่อให้ได้เงินออกมานะครับ อย่างอันนี้คือ pool ของผมนะครับ ซึ่ง pool นี้ก็คือ Ethermine เห็นไหมฮะ Ethermine ethermine dot org ซึ่ง pool นี้เวลาที่จะขุดเนี่ยคือเหรียญที่เราขุดคือเหรียญนี้คือ Ethereum นะครับ มีมีคนมีคนพูดมาอยู่เหมือนกันบอกว่าอยากให้แนะนำเรื่องกับเหรียญนิดนึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะแนะนำในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ว่าเหรียญแต่ละเหรียญคืออะไร ปริมาณมูลค่ามันในการขุดขุดยังไง ขุดแล้วได้อะไรได้เงินเท่าไหร่อะไรยังไงอะไรเงี้ยครับค่าความคุ้มทุนในการขุดคิดยังไงนะครับ จริงๆเราต้องคำนวณผ่านตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบอกว่าเราขุดแล้วเราจะได้วันละกี่บาทนะครับ อย่างนี้ก็จะบอกว่าเราได้อยู่ประมาณวันละ แปดร้อยถึงเก้าร้อย บาทนะครับ ในช่วงนี้ที่เหรียญราคามูลค่าประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็จะ vary ตามมูลค่าราคาเหรียญขึ้นไปนะครับ ทีนี้มาดูกันต่อคืออย่างที่บอกว่าไอ้ตัว e-pool เมื่อกี้ที่เราเห็นตัวนี้นะครับ e-pool อ้าวพี่เอามาจากไหนนะครับ เรามาดูกัน นะครับ เราเอามาจากตรงนี้นะครับ ตัว e-pool นะครับ Let's start mining now มันก็จะบอกเลยว่าเอเชียยุโรป ยู เอส นะครับ ยู เอส West นะครับ เราอยู่ตรงภูมิภาคไหนนะครับ อย่างฝั่งตัวพี่เองก็อยู่ทางฝั่งของโซนยุโรปนะครับ เราเล่นนะครับ อยู่ทางฝั่งโซนเอเชียนะครับ ก็จะเป็น asia ethermine dot org นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเหมือง ที่เราจะใช้ขุดนะครับ ซึ่งถามว่าเหมืองที่ใช้ขุดคืออะไรพี่ มันคือคนที่ปล่อยสคริปต์ออกมาให้เราในการ ให้ให้ตัว rig เรามาคำนวณนะครับ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเหมืองที่เราจะเจาะเข้าไปนะครับ เราก็เอา e-pool นะครับ ก็คือ pool นะครับ เข้ามานะครับ เราก็เอาตัวนี้เข้า copy เข้ามาวางเลยนะครับ ก็จะเป็น asia dot ethermine dot org ต่อมา e-wallet นะครับ e-wallet เราถามพี่เอามาจากไหนเนี่ย e-wallet อะไรเงี้ย e-wallet ก็คือกระเป๋าของคุณนั่นแหละสำหรับ Ethereum เท่านั้นนะครับ ก็คือเหรียญที่จะโอนเข้าไปอย่างตอนนี้สมัยก่อน มันจะมีอยู่เว็บหนึ่งที่เขาทำแต่ตอนนี้เขาปิดไปแล้วนะครับ อย่างตอนนี้ก็จะต้องใช้เป็น Satangpo นะครับ Satangpo ก็จะมีเป็นเหมือนกระเป๋าของเรานะครับ เราก็สมัครเข้าไปเลยอย่างนี้ให้ก่อนเราก็จะเข้าไปที่กระเป๋าของเรานะครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าหนึ่ง Ethereum เท่ากับ หกพัน นะครับ เนี่ยเราก็เข้าไปเลยนะครับนี่ก็จะเป็น เป็นตัวเหรียญเหรียญของเรานะครับ อย่างนี้ผมก็เปิดขายทิ้งไว้เล่นๆนะครับ ก็สิบเหรียญกับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เหรียญนะครับ อย่างนี้ตอนนี้ขุดได้วันหนึ่งประมาณ เก้าร้อยยี่สิบจุดสี่ บาทนะครับ แล้วก็เหรียญที่ผมสะสมไว้ทั้งหมดก็มีอยู่ สิบจุดสาม เหรียญนะครับ มูลค่าประมาณ หกหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ คราวนี้เราก็มาดูกันต่อนะครับ <coughs> ในกรณีที่เราจะเอา wallet นะครับ ก็คือเราก็เลือกไปที่ฝากนะครับ เป็นเงินฝากนะครับ เราก็เลือกมาที่ Ethereum ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ฝากอีกเหมือนกันนะครับ ซึ่งพอฝากปุ๊บเราจะเจอนะครับ address นะครับ สองร้อยห้าสิบหก บิต ซึ่งตัวนี้ copy ยากมากนะครับ จะเป็นมีความปลอดภัยระดับสูงนะครับ ยิ่งกว่าบัญชีธนาคารเราอีกนะครับ เราก็ copy นะ กด copy ตรงนี้ได้เลยนะครับ เราก็ copy มาวางตรง wallet เราฟ้าบตรงนี้นะฮะ อย่างที่บอกว่า เหรียญนะครับ ก็จะเข้ามานะครับ เหรียญก็จะเข้ามาที่ตัว wallet เราโดยตรงได้เลยนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ตัว eWorker นะครับ ก็จะเป็นชื่อของตัว Armor เรานะครับ ก็คืออันนี้ของผมเป็นใช้การ์ดนะครับ การ์ดเป็นตระกูลนี้เลยนะฮะที่อยู่ในหน้าจอนะครับ เป็น เอ็ม เอส ไอ อาร์ เอ็กซ์ สี่จุดศูนย์ Armor นะครับ เราก็ ตั้งชื่อนะฮะ eWorker ของเรานะครับ erase นะครับ ก็คือหมายถึงตัว historical นะครับ ในการขุดของเรานะครับ เราก็ตั้งไว้ที่หนึ่ง e e อ่า e stale นะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือจะเป็นค่า stat ที่เวลาเรา run rig ขึ้นมาปุ๊บ แล้วมันจะขึ้นเป็นเขียวๆนะครับ memory clock นะครับ ที่ขึ้นมาเขียวๆว่าเราขุดได้เท่าไหร่นะครับ memory clock นะครับ ก็คือตัว memory clock speed ของตัว การ์ดจอเรานั่นเองนะครับ ตอนช่วงที่ขุดเนี่ย มันก็จะเพิ่มขึ้นมาตามที่เรา ตั้งค่าไว้นะครับ <coughs> ส่วนตัว อ่าโทษทีครับ อันนี้พอดีว่าหลุดนะครับ <coughs> อันนี้ต่อมานะครับ สักครู่นะครับ โอเคครับ มาต่อกันนะครับ ก็คือ Memory Clock นะครับ ก็คือ Memory Clock Speed ของเรานะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ Core Clock Speed ของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็น Main Core อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในการขุด อ่า Ethereum เนี่ย ต้องบอกว่า Effect Speed ที่มีผลต่อการขุดมากนะครับ คือ Memory Clock นะครับ แต่ว่า Core Clock เนี่ยจะมีผลค่อนข้างน้อยนะครับ มันจะตรงข้ามกันกับการเล่นเกมนะครับ การเล่นเกมเนี่ยจะเน้นไปที่ Core Clock Speed แต่ Memory Clock เนี่ยอาจจะกลางๆนะครับ แต่ว่าพอเป็นเรื่องของการขุดเนี่ยจะไปเน้นที่ Memory Clock Speed หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า อย่างเงี้ยฮะ อยู่อยู่ที่ range ประมาณ สองพัน ถ้าเกิดว่าบ้านใครอุณหภูมิเย็นๆนะครับ หรือการ์ดจอที่เป็นแรมพวก Samsung พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นส่งผลให้กับปริมาณการขุดของเรามากขึ้นนะครับ อ่ะ ทีนี้ คร่าวๆก็ประมาณนี้ ถามว่าตัวเลขตรงนี้เราจะรู้ได้ยังไงครับพี่อะไรเงี้ย เราก็ต้องลองทดสอบดูนะครับ ซึ่งอันนี้ผมบอกไว้เลยจากที่ผมทำมา ทั้งหมดนะครับ หลายๆ rig นะครับ เป็น เป็นหลายๆสิบ rig เนี่ย เราจะเห็นชัดเลยว่านะครับ แต่ผมย้อนกลับไปให้ดู อย่างที่ที่ผมทำมาหลายๆ rig เนี่ย ก็คือมีการ์ดจอหลายรุ่นเลย ตั้งแต่ ASUS Devil Aorus เอ็ม เอส ไอ Devil เอ เอ็ม ดี นะครับ Sapphire ASUS นะครับ Sapphire Gigabyte นะครับ คือต้องบอกว่าค่า speed มาตรฐานนะครับ ที่ทำให้ rig run แล้วค่อนข้างนิ่งเนี่ย โดยส่วนตัวผมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก พันเก้า พันเก้าร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะครับ หรือ พันเก้าร้อยสี่สิบ เนี่ย อย่างที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็ Core Clock Speed อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ นี่เป็น base นะครับ แต่ว่าใครจะเพิ่มมากกว่านี้บางคนเนี่ยได้ถึง สองพัน ถึง สองพันห้าสิบ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าอุณหภูมินะครับ แล้วก็ตัวเม็ดแรมเองนะครับ นะครับ อันนี้คือผมใช้ในกรณีที่เป็นการ์ดจอ standard นะครับ ตระกูล อาร์ เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ อาร์ เอ็กซ์ ห้าแปดศูนย์ อาร์ เอ็กซ์ สี่แปดศูนย์ อะไรเงี้ย ก็จะอยู่ range range น่าจะอยู่ประมาณเนี้ย ส่วนเรื่องของความแรงในการขุดก็จะไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ อ่ะ เรามาตรวจสอบกันอีกรอบนึงนะครับ นี่ก็คือตัวโปรแกรมทั้งหมด หลังจากที่เรา config เมื่อสักครู่ตัวนี้เสร็จหมดแล้วนะครับ ตามที่อธิบายไปบ้างเบื้องต้นนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เราทำเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็มากด ดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ ให้โปรแกรม mining เรา run นะครับ มันก็จะขึ้นชื่อเลยว่าโปรแกรมเรากำลังอยู่ตัวเป็นตัวนี้นะครับ อ่า เป็นตัว Claymore นะครับ ตัว อี ที เอช ดี ซี อาร์ Miner หกสิบสี่ นะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ มันก็จะเริ่ม run แล้วนะครับ เป็นกราฟิกนะครับ แรม สี่ กิก ตัวนู้นอะไรเงี้ยฮะ total การ์ดจอมีทั้งหมด แปด การ์ด มันก็จะอธิบายไปนะครับ มันก็จะไล่ไล่ไล่ขึ้นมานะครับ นี่มันก็ รอรอมันคำนวณแล้วนะครับ โอเคครับ นี่ก็มาต่อกันหลังจากที่โปรแกรมเริ่มเริ่ม run ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ จี พี ยู ศูนย์ ขุดได้ ยี่สิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ per sec นะครับ จี พี ยู หนึ่ง ยี่สิบเจ็ด นะครับ มันก็จะ run ขึ้นมาเรื่อยๆนะ อันนี้ผมตั้งเซตเอาไว้ให้มัน max ไว้ที่ประมาณ ยี่สิบแปด นะครับ ก็จะเป็นจุดเสถียรที่สุดของการ์ดจอรุ่นนี้นะครับ ก็จริงๆอาจจะเพิ่มไปมากกว่านี้ได้นะครับ แต่ว่าพอดีว่าอุณหภูมิที่บ้านผมมันค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับ ก็ เราก็จะหาจุดสมดุลของตัวการ์ดก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะมีรายงานออกมาว่ากำลังขุดทั้งหมดได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มันก็จะขุดไปเรื่อยๆเลย คือเคสข้อดีของตัว Claymore ตัว อี ที เอช ดี ซี อาร์ Miner หกสิบสี่ ตัวใหม่เนี่ย คือความเร็วในการขุดนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นว่าในในการขุดตรงนี้คือขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ถ้าเทียบกับตัว Phoenix ตัวเก่านะครับ จริงๆผมก็มีตัว Phoenix Miner อาร์ สี่จุดเก้า สี่ นี้ก็จะเป็นตัวใหม่ของของโปรแกรมที่เป็นโปรแกรมขุด Ethereum สาย Phoenix นะครับ อันนี้ผมขอเรียกว่าเป็นสาย Claymore ละกัน ก็สูสีกันนะครับ สองตัวนี้ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมมาสอนตัว Claymore ก่อนละกัน เดี๋ยวครั้งหน้าผมอาจจะสอนตัว Phoenix ให้นะครับ ข้อดีของตัว Phoenix ก็คือ Phoenix จะมีระบบตัว Auto Tune นะครับ ตัว Claymore ก็มีระบบ Auto Tune ภายในไม่ได้แสดงออกมานะครับ โดยภาพรวมแล้วผมให้ เจ้าตัว Phoenix เนี่ยผมมองว่าเสถียรนะครับ ส่วนตัว Claymore เนี่ยผมมองว่ามีมีการรันได้อย่างรวดเร็วนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม นี่ก็ โอเคครับ <coughs> ระบบ คร่าวๆนะครับในการ รัน rig ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็โปรแกรมก็จะสามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ก็จะมีการสรุปนะครับ เรื่องของอุณหภูมินะฮะโดยรอบ แปดสิบ กว่าองศา เจ็ดสิบ กว่าองศานะครับ หกสิบ กว่าองศานะครับ ก็ มีสรุปให้ด้วยนะครับ แล้วก็ power consumption นะครับ ก็ เจ็ดร้อยสิบเก้า วัตต์ อันนี้ก็จะเป็นวัตต์ที่ใช้ของตัวการ์ดจอนะครับ คร่าวๆโดยประมาณจริงๆอาจจะมากกว่านี้นิดหน่อยนะครับ ถ้าให้เอาอยากได้ตรงเป๊ะๆก็ใช้เป็น Clipamp หรือว่าเป็น Plug Amp นะครับ มาจับได้นะครับ นี่ก็จะเป็น ตัวการทำงานของตัวโปรแกรมคร่าวๆ ซึ่งจริงๆแล้วจะแนะนำอีกเรื่องหนึ่งกรณีที่ใครมีไม่ได้มี rig มากกว่า อ่ามี rig ไม่น้อยกว่า หนึ่งตัวนะครับ ผมก็จะแนะนำให้ใช้ตัว AnyDesk นะครับ เป็นตัวควบคุม rig ทั้งหมดนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปกติถ้าเกิดเรามีคอมเครื่องเดียว เราก็จะใช้ตัวโปรแกรมตัวอ่า อ่า Claymore เนี่ย สมมติเรามีโปรแกรมอย่างนี้หนึ่งตัวนะเราจะไม่รู้เลยว่าตกลงเราขุดได้เท่าไหร่ถูกไหมครับ แล้วเราก็ไม่มีตัวไหนมาควบคุมเลยว่า rig เราทำงานปกติหรือเปล่า ผมก็จะแนะนำให้การให้ใช้เป็น AnyDesk นะครับ นะในในการควบคุมนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมมาสอนให้ทีหนึ่งนะครับ ว่าทำทำงานทั้งหมดยังไง คลิปนี้ก็จะขอเป็นการสอนตัว Claymore คร่าวๆไปก่อนละกัน เดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อน ทีนี้อีกเบื้องต้นนิดเดียวนะครับ ก็คืออย่างที่บอกว่าในการเซตค่าเหมืองเนี่ย เราสามารถมาตรวจสอบตัว wallet เราได้ด้วยนะครับ ของเราที่นี่นะครับ ที่ที่ตัวบ่อเหมืองของเรานะครับ วิธีการตรวจสอบก็ง่ายมากนะครับ เพียงแค่ไปเข้าไปที่หน้า Home นะครับ ใส่ตัว Ethermine ของเรานะครับ วางไปนะครับ กด Search ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเลยว่านี่นะฮะ มีตาราง มีกราฟ มีอะไรให้เรียบร้อยว่า hash rate เราเท่าไหร่นะครับ report อยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่ง ในการคำนวณค่าในการขุดเนี่ย ปริมาณในการขุดเนี่ย ก็คือจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ มันจะอธิบายเลยว่า สอง ตอนนี้ราคา report เราอยู่ที่สองกิกนะครับ มันก็จะบอกเลยว่ามันยังไม่ได้จ่ายเราอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง Ethereum นะครับ มันน่าจะจ่ายเราที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง Ethereum นะครับ แต่จริงๆแล้วของผมเนี่ย <coughs> กำลังขุดวันหนึ่งเนี่ยได้มากกว่านั้นนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ Ethereum ต่อวัน นี่ก็จะเป็น ค่ากราฟทั้งหมดเลยตั้งแต่ที่ขุดมานะครับ นี่ก็จะเป็นค่าทั้งหมดเลยที่ขุดมา มันก็จะบอกเอาไว้นะครับ เราก็ พอตกดึกนะครับ ถึงช่วงเช้ามันก็จะโอน ตัว Ethereum เนี่ยกลับเข้ามาที่ตัวบัญชีของเรานะครับ เราก็สามารถเข้ามาดูที่ตัวบัญชีหลักของเราได้ว่า <coughs> มันฝากเข้ามาหรือยังนะครับ เราก็มาตรวจสอบตรง เรื่องของการฝากถอนตรงนี้ได้นะครับ รู้สึกว่ามันจะดูได้เลยว่า ว่าประวัติอ่ะนะฮะกดไปที่ฝากนะครับ กดไปที่การถอนนะครับ เราก็จะมาดูได้ว่าประวัติการฝากของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะดูได้หมดเลยว่า เหรียญที่วิ่งเข้ามานะครับเนี่ยฮะรายการฝากเหรียญนะครับ รายการฝากเหรียญของเราก็จะมีการขึ้นมาเลยว่าสำเร็จแล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของตัวอีเมลด้วยนะครับ อีเมลก็จะมีการแจ้งเตือนของอีเมลมาแจ้งเตือนให้เราด้วยว่า มันเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ มันก็จะแจ้งเตือนมาให้เราด้วยนะครับ ในตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการล็อกอินนะครับ ตัวที่ฮะ นี่ก็จะเป็นนี่ฮะ ก็จะบอกมาได้ว่า deposit เราไว้ที่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ก็ ยังไงก็ <coughs> คิดว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับท่านที่เป็นสายเหมืองทั้งหลายนะครับ ก็ใครอาจจะใช้ AnySum อยู่นะครับ อาจจะใช้ NiceHash อยู่นะครับ ใน หลายๆที่นะครับ ซึ่ง อาจจะหลายๆคนอาจจะเจอติดปัญหาว่า เอ๊ะ ใช้ยากใช้ง่ายอะไรเงี้ยครับ ก็ เรามาถอยมาใช้โปรแกรมพวกนี้ก็จะทำให้ กำลังการขุดของพวกเรานั้นเร็วขึ้นง่ายขึ้นนะครับ การควบคุมผ่านระบบ AnyDesk แบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ ควบคุมการทำงานของเหมืองนะครับ ของระบบของเหมืองเราได้ดีขึ้นนะครับ วันนี้ผมก็ แนะนำนะฮะในการตั้งค่าโปรแกรมก็คร่าวๆประมาณนี้ ส่วนเรื่องของตัวโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะแชร์เอาไว้ตรงลิงก์คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ยังไงก็ท่านใดที่ โหลดไปใช้ก็ สามารถทำตามคลิปแนะนำได้เลยนะฮะ แล้วก็ยังไงก็ ฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ติดกดติดตามช่อง KIDKUNG Channel Expert Mining ได้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีคำแนะนำนะครับ หรือมีคำถามนะครับของท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ ยังไงหรือ อยากมีข้อเสนอแนะว่าอยากให้ทำคลิปไหนยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ตรงด้านล่างด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผิดถูกผิดถูกยกเว้นถูกต้องอะไรยังไง หรือมีคำแนะนำอะไรยังไง สามารถลงไว้ที่ตัวคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็จะขอบคุณมากนะครับ ก็ ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะครับ ของ episode สามวันนี้นะครับ KIDKUNG Channel นะครับ โอเค เรื่องของตัว Claymore โปรแกรมนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ